เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ สี่ ล้านครับ เป็นมือ สอง วันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไปโคตรเยอะเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับใครที่มองหา BENZ E สองร้อย นะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่ารถเนี่ยโคตรสวยโคตรใหม่สภาพดีครับ ถ้าใครชอบสนใจนะครับรับชมต่อเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า BENZ E สองร้อย นะครับผม CGI เครื่องเบนซินนะครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ สภาพสวยมากกริบมากครับเพื่อนที่สำคัญเลยเนี่ย รูปทรงภายนอกโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานนะครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงเกือบ สี่ ล้าน เป็นมือ สอง ขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ซื้อสดนะครับไม่ต้องเสียแวตนะครับ ซื้อผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเองครับ ถ้าใครชอบสนใจนะครับโทรเข้ามาเลยครับ คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมสวยๆเลยนะ ตัวกระจังเนี่ยเป็นลายโครเมียมนะครับผมขนาดใหญ่เลยนะครับ และตัวนี้นะครับผมมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยหกจุดเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมไฟเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับ มีโลโก้ E สองร้อย ครบถ้วนนะครับ ด้านขวานะครับผมโคมไฟเนี่ยสวยๆใสๆเลยครับเพื่อนๆนะ และด้านล่างนะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ สี่ จุดนะครับ ตัวนี้โครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับ ใครหา BENZ E สองร้อย คันนี้ตอบโจทย์เลยครับ ต่อมานะครับผมลองส่องเลยนะครับ ช่องเก็บของด้านหลังนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่ากว้างขวางมากครับ สามารถใส่ของได้เยอะนะครับ และต่อมานะครับผมอ่างด้านท้ายลองส่องเลยครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างมีให้ครบเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวอ่างด้านท้ายครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าติดแก๊สมาเลยครับ พามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพเนี่ยใหม่มากครับเทียบเท่าป้ายแดงครับลองส่องกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function นะครับผมปุ่มแป้นต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อมานะครับคอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ มีฟังก์ชันกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยครับแอร์ออโต้นะครับผมมีหน้าจอดิจิตอลบอกหมดเลยนะครับเกียร์ออโต้ภายในเป็นลายไม้นะครับผมและตัวเบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าภายในตัวเบาะเนี่ยเป็นสีเทาสวยๆเลยครับ ต่อมานะครับแผงประตูครับดูเลยครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ memory เบาะให้ สาม จุดนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ พามาชมห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างกว้างขวางมากนะครับ ภายในสวยฟองน้ำนุ่มนะครับ ตัวเบาะเห็นไหมครับเพื่อนๆฟองน้ำเนี่ยนิ่มๆนะครับผมที่สำคัญเนี่ยหนังเบาะสวยมากครับตำหนิหรือว่าริ้วรอยคันนี้ไม่มีเลยครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันแอร์ด้านหลังให้นะครับ ใครมองหา BENZ E สองร้อย นะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยครับ ตัวโครงสร้างเห็นไหมครับผมรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานไม่มีการชนมานะครับ ด้านหลังต่อเลยกันเพื่อนรถเราทุกคันเนี่ยเป็นรถบ้านโครงสร้างเดิมหมดนะครับ เห็นไหมครับว่ารอยตะเข็บเนี่ยเดิมๆนะครับผมสวยกริบเลยนะครับรถไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมาครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับผมเห็นไหมครับว่าเดิมๆจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับไปด้านหน้ากันต่อเลยครับเพื่อนๆประตูทั้งสี่บานนะครับผมเหมือนกันเป๊ะรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับคันนี้สภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากราคาก็ไม่แพงด้วยครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมใช้งานได้ดีที่สำคัญเนี่ยอัตราเร่งบอกเลยว่าโคตรดีนะครับต่อมานะครับตัวโครงสร้างไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆน็อตยึดฝากระโปรงนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในแก้มด้านขวาซุ้มหัวโช้คเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถคันนี้นะครับไม่มีการเฉี่ยวชนด้านหน้ามานะครับรอยสติ๊กเกอร์พลาสติกอยู่ครบหมดนะครับไหลไปที่ด้านซ้ายนะครับซุ้มหัวโช้คแก้มด้านซ้ายซอกด้านในหัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะครับใครมองหา BENZ E สองร้อยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากน่าใช้ครับสรุปนะครับผมกับเจ้า BENZ E สองร้อย คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับผมเป็นรุ่น E สองร้อย CGI เครื่องยนต์เบนซินเลขไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงเกือบสี่ล้านเป็นมือสองวันนี้ผมขายเป็นเพื่อนเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนนะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเองครับถ้าใครชอบสนใจมองหารุ่นนี้โฉมนี้นะครับคันนี้รีบมาจัดเลยครับและขอย้ำว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ